คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานบอสณวัฒน์นะคะ ก็ได้โพสต์สตอรี่อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่า we move we go back to Thailand นะคะ ก็คือตอนนี้การประกวด Miss Grand International เนี่ยอยู่ที่ Cambodia แล้วคือเกิดอะไรขึ้นถึง move มากระทันหันเลยทีมงานหลายคนหลายสิบคน นางงามหลายชีวิตมากมากกว่า 50 คน move มาประเทศไทยเลยเกิดอะไรขึ้นนั้นแบมบี้จะขยี้ให้ฟังค่ะ อย่างที่รู้กันนะคะว่าตอนนี้มีการประกวด Miss Grand International อยู่ที่ Cambodia เนอะคือไทยคือเขาเป็นเจ้าภาพนั่นแหละ Cambodia เป็นเจ้าภาพ แต่ว่าตอน final ก็เหมือนจะกลับมาประกวดที่ไทย แต่ว่าตอนนี้บอสขึ้นเลยโมโหเลยว่า we move to Thailand we go back to Thailand now นะคะ ทีมงานก็บอกเลยว่าบอสได้จัดเตรียมการจองตั๋วเครื่องบิน นับ 10 ชีวิต นับร้อยชีวิตกลับคืนนั้นเลย เพราะว่าเจ้าภาพอะคือ feel ว่าอันนี้ที่อ่านมาเนาะ feel ว่าคือพูดแล้วแล้วทำไม่ได้คือเมื่อคืนภาพที่เห็นคือไปอยู่บนเรือแล้วมันเหมือน feel เรือตกหมึก แฟนนางงามก็แบบว่าอะไรอะคือคุณภาพของ Miss Grand International เนี่ยมันสูงมาก คือแล้วเจ้าภาพมาจัดให้แบบเนี้ยคือมันได้หรอ นี่ว่าบอสก็คือ feel ขาดแหละแบบว่า คือจะทำอะไรให้แบบนี้แล้วไม่ทำให้บอสก็คือว่ากลับมาประเทศไทยเลยดีที่สุดค่ะ คือประเทศไทยก็คือเราสามารถเสกอะไรได้ทุกอย่างหลายอย่าง คือเป็นอย่างน้อยนางงามที่ไปเก็บตัว ก็จะได้รู้สึกว่าเออมาประกวดกับ Miss Grand International เนี่ยมันรู้สึกเลิศมันรู้สึกแบบมันรู้สึกปลอดภัยหรือมันรู้สึกว่าเออองค์กรนี้ดูแลนางงามดี แต่ถ้าเกิดประเทศไหนเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราก็ต้องให้การตัดสินใจของเจ้าภาพถูกไหมเจ้าภาพก็ต้องเรียงมาเลยว่าเดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้บอสก็แค่ดีลเซ็นอนุมัติ แต่ว่าอันเนี้ย Cambodia ไม่ตามตรงตามดีลเนอะอันนี้ฉันอ่านตามมานะ แต่ว่าเรื่องความเป็นจริงคือมันเป็นอย่างไรหรือว่าข้อมูลคือระหว่างเจ้าภาพกับบอสเป็นอย่างไรเนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นอย่างไรถ้าฉันรู้ข้อมูลจริง ๆ หรือว่าเขา confirm แล้วฉันก็จะบอกอีกทีนึงแต่ว่าตามที่ฉันอ่านมาคือ หรือที่ฉันเห็นภาพมาเนี่ย มันก็คือเอานางงามไปนั่งเหมือนเรือตกหมึก แล้วใส่ชุดราตรีสวยมาก เก้าอี้คือแบบ ก็คือภาพรวมคือบ่ได้อะภาพรวมคือไม่ได้นั่นแหละ ถูกต้องแล้วค่ะที่บอสเอากลับมาประเทศไทย ดังนั้นพวกเราก็คือ enjoy ได้เลย หลังจากนี้คือกิจกรรมก็คือเริ่มเลยนะคะนางงามหลายประเทศก็คือมาประกวดที่ไทยเรียบร้อยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีม Miss Grand International และกำลังใจให้บอสกำลังใจให้ทีมงานทุกคนเพราะทีมงานไทยก็คืออยู่นู่นนับ10คนเลยเธอทุกอย่างคือแบบมันแบบได้คือกลับมาประเทศไทยค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ใครมีความเห็นอะไรไงกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยกดหัวใจกดติดตามฉันด้วยนะคะ